หน่วยการเรียนรู้ที่ สี่ ระบบจุดระเบิด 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 เป็นระบบที่ทำให้เกิดประกายไฟสำหรับจุดระเบิด เริ่มการเผาไหม้ในกระบอกสูบสำหรับเครื่องยนต์แบบลูกสูบ การจุดระเบิดแบ่งออกเป็นสองประเภท หนึ่ง การจุดระเบิดด้วยการอัด หรือเรียกสั้นๆว่า ซี ไอ สอง การจุดระเบิดด้วยประกายไฟ สั้นๆว่า เอส ไอ หน้าที่ของระบบจุดระเบิด การจุดระเบิดจะทำให้เกิดประกายไฟ สำหรับจุดระเบิดส่วนผสมของอากาศกับน้ำมันเชื้อเพลิง ประกายไฟจะเกิดขึ้นเมื่อใกล้สิ้นสุดจังหวะอัด ส่วนผสม ไอ ดี จะเกิดการเผาไหม้และเกิดความดันสูงกระทำกับลูกสูบ ทำให้ลูกสูบเคลื่อนที่ลง ระบบจุดระเบิดมีกลไกเปลี่ยนแปลงไทมิ่งของการจุดระเบิดให้เหมาะสมกับการทำงานของเครื่องยนต์ ในเครื่องยนต์เดินเบานั้นประกายไฟจะเกิดตรงตำแหน่งก่อนที่ลูกสูบจะเคลื่อนที่ถึงจุดศูนย์ตายบนเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เมื่ออัตราเร็วรอบของเครื่องยนต์เพิ่มขึ้น ประกายไฟจะเกิดขึ้นล่วงหน้า เพื่อให้ส่วนผสมมีเวลานานเพียงพอต่อการเริ่มการเผาไหม้ โดยจะได้ความดันสูงสุดเมื่อลูกสูบเคลื่อนที่ถึง ที ดี ซี และเริ่มเคลื่อนที่ลง ในขณะที่วาล์วปีกผีเสื้อเปิดบางส่วน ส่วนผสม ไอ ดี ที่เข้าไปในกระบอกสูบมีจำนวนน้อย ส่วนผสมจำนวนน้อยที่ถูกอัดตัวในจังหวะอัด และการเผาไหม้จะเกิดขึ้นช้าลงเมื่อเริ่มการจุดระเบิดแล้ว ดังนั้น ระบบจุดระเบิดจึงมีกลไกในการปรับไทมิ่งจุดระเบิดให้เกิดขึ้นล่วงหน้าตามสภาพการทำงานดังกล่าว ส่วนประกอบของระบบจุดระเบิด หนึ่ง แบตเตอรี่ สอง สวิตช์ไฟจุดระเบิด สาม คอยล์จุดระเบิด สี่ จานจ่าย ห้า คาปาซิเตอร์หรือคอนเดนเซอร์ หก บัลลาสต์รีซิสเตอร์ เจ็ด หัวเทียน แปด สายไฟระบบจุดระเบิด การทำงานของระบบจุดระเบิดแบบแบตเตอรี่ ก่อนการติดเครื่องยนต์ หน้าทองขาวจะอยู่ในตำแหน่งเปิดหรือปิดขึ้นอยู่กับตำแหน่งของลูกเบี้ยวที่กระทำต่อทองขาว ถ้าหน้าทองขาวเปิดอยู่ก็จะปิดทันทีขณะสตาร์ทเครื่องยนต์ติด หน้าทองขาวปิด กระแสไฟจากแบตเตอรี่ก็จะไหลผ่านสวิตช์ไฟจุดระเบิด เข้าไปในขดลวดไฟแรงต่ำผ่านหน้าทองขาวลงดินครบวงจร ทำให้เกิดสนามแม่เหล็กขึ้นรอบๆขดลวดไฟแรงต่ำ เมื่อเครื่องยนต์หมุนต่อไป ลูกเบี้ยวจะดันหน้าทองขาวให้แยกออกจากกัน วงจรไฟแรงต่ำก็จะขาดตอนลง ทำให้กระแสไฟในวงจรหยุดไหล สนามแม่เหล็กที่เกิดขึ้นรอบๆขดลวดไฟแรงต่ำก็จะสลายตัวลงตัดกับขดลวดไฟแรงสูง แรงเคลื่อนเหนี่ยวนำที่เกิดขึ้นภายในขดลวดชุดนี้จึงสูงมากประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น โวลต์ ทำให้หัวเทียนเกิดประกายไฟ จุดระเบิดและเผาไหม้ ขณะที่หน้าทองขาวแยกออกจากกัน กระแสไฟในวงจรขดลวดไฟแรงต่ำจะไหลเข้าประจุในคอนเดนเซอร์ ป้องกันการเกิดประกายไฟที่หน้าทองขาว จากการที่ประกายไฟไหลผ่านหน้าทองขาวในจังหวะที่หน้าทองขาวเริ่มแยกออกจากกัน จากการที่กระแสไฟในวงจรขดลวดไฟแรงต่ำหยุดไหลได้รวดเร็ว เป็นผลทำให้การเกิดไฟแรงสูงในคอยล์ เมื่อเครื่องยนต์หมุนต่อไปจนหน้าทองขาวปิด และคอนเดนเซอร์ก็จะคลายประจุปล่อยให้กระแสไฟไหลผ่านหน้าทองขาวลงดินครบวงจรอีกครั้งหนึ่ง การจุดระเบิดล่วงหน้า หนึ่ง การจุดระเบิดล่วงหน้าแบบแรงเหวี่ยง เครื่องยนต์ขณะที่ความเร็วต่ำ เวลาของการจุดระเบิดจะเกิดก่อนที่เพลาข้อเหวี่ยงหมุนดันลูกสูบขึ้นอัดส่วนผสมก่อนถึงศูนย์ตายบนเล็กน้อย เมื่อความเร็วของเครื่องยนต์เพิ่มขึ้น เวลาการจุดระเบิดจะต้องเร็วขึ้นด้วย มุมหรือองศาของการจุดระเบิดล่วงหน้าจะต้องเพิ่มขึ้น เรียกว่าไฟแก่ สอง การจุดระเบิดล่วงหน้าแบบสุญญากาศ ขณะที่เครื่องยนต์ทำงานด้วยความเร็วต่ำ คันเร่งจะทำให้ลิ้นเร่งเปิดเล็กน้อย ไอดีจะถูกดูดผ่านลิ้นเร่งน้อย จึงทำให้ไอดีเข้ากระบอกสูบได้น้อยด้วย และเนื่องจากรอบเครื่องยนต์เดินเบา ไอเสียอาจถูกไล่ออกไม่หมด ไอเสียบางส่วนจึงผสมกับไอดี ทำให้ไอดีเจือจาง จึงต้องใช้เวลาในการเผาไหม้มากขึ้น ระบบจุดระเบิดแบบอิเล็กทรอนิกส์ ระบบจุดระเบิดแบบอิเล็กทรอนิกส์ หรือที่เรียกว่า การจุดระเบิดโซลิดสเตต เครื่องยนต์ในปัจจุบันได้ถูกพัฒนาให้มีความเร็วรอบสูงขึ้น ซึ่งมีผลกระทบต่อระบบจุดระเบิดแบบที่ใช้ทองขาว คือทำให้กระแสไฟลงดินที่หน้าทองขาวได้น้อย ขณะที่เครื่องยนต์มีความเร็วสูง ทำให้เส้นแรงแม่เหล็กไฟฟ้าที่เกิดขึ้นในคอยล์จุดระเบิดเกิดน้อย ทำให้ไฟแรงสูงขาดหายไปเป็นช่วงๆ ทำให้เครื่องสะดุด ในขณะที่เครื่องยนต์ทำงานที่ความเร็วรอบสูง ระบบจุดระเบิดแบบอิเล็กทรอนิกส์จะใช้ทรานซิสเตอร์และเซมิคอนดักเตอร์ ทำหน้าที่แทนหน้าทองขาว จึงทำให้การบริการของระบบจุดระเบิดแบบอิเล็กทรอนิกส์น้อยลง นอกจากนี้ ระบบจุดระเบิดแบบอิเล็กทรอนิกส์จะให้แรงดันไฟฟ้าสูงกว่าระบบจุดระเบิดโดยใช้หน้าทองขาว ด้วยเหตุนี้จึงทำให้เครื่องยนต์ทำงานได้ดีขึ้นเมื่อส่วนผสมบาง การใช้ไฟฟ้าจึงต้องมีฉนวนหนาที่ดีกว่าระบบจุดระเบิดแบบทองขาว ส่วนประกอบของระบบจุดระเบิดแบบอิเล็กทรอนิกส์ หนึ่ง ชุดควบคุมอิเล็กทรอนิกส์ หรือแผงควบคุมอิเล็กทรอนิกส์ สอง จานจ่ายระบบจุดระเบิดแบบอิเล็กทรอนิกส์ คอยล์ปิ๊กอัพ แม่เหล็กถาวร รีลักเตอร์ การทำงานของระบบจุดระเบิดแบบอิเล็กทรอนิกส์ เมื่อฟันของรีลักเตอร์เข้าสู่สนามแม่เหล็ก จะเป็นเส้นทางเดินของสนามแม่เหล็กดีกว่าอากาศโดยรอบ แม่เหล็กถาวรในชุดคอยล์ปิ๊กอัพสร้างสนามแม่เหล็กซึ่งมีความเข้มต่ำ สนามแม่เหล็กนี้ผ่านขดลวดของคอยล์ปิ๊กอัพ ทำให้สนามแม่เหล็กนี้ค่อนข้างอ่อน เมื่อระยะช่องว่างระหว่างขั้วกับฟันของรีลักเตอร์มีขนาดกว้าง ขณะที่ฟันของรีลักเตอร์เข้าใกล้คอยล์ปิ๊กอัพ ระยะช่องว่างนั้นลดลง เส้นทางเดินของสนามแม่เหล็กจะเพิ่มขึ้น ขณะเดียวกัน ความเข้มของสนามแม่เหล็กรอบคอยล์ปิ๊กอัพเริ่มเพิ่มขึ้น การเพิ่มความเข้มของสนามแม่เหล็กจะเหนี่ยวนำให้เกิดแรงดันไฟฟ้าบวกที่ขั้วหนึ่งของขั้วคอยล์ปิ๊กอัพ แรงดันไฟฟ้าบวกจะเข้มขึ้นอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งฟันของรีลักเตอร์อยู่ตรงกันข้ามกับขั้ว ซึ่งตำแหน่งนี้จะมีระยะช่องว่างระหว่างขั้วกับฟันของรีลักเตอร์น้อยที่สุด หลังจากที่ฟันของรีลักเตอร์เคลื่อนที่ผ่านขั้วไปแล้ว ระยะช่องว่างนั้นจะทำให้ความเข้มข้นของสนามแม่เหล็กโดยรอบคอยล์ปิ๊กอัพเริ่มลดลง การลดลงของความเข้มสนามแม่เหล็กจะเหนี่ยวนำให้เกิดแรงดันไฟฟ้าลบที่ขั้วเดิมของคอยล์ปิ๊กอัพ แรงดันไฟฟ้านี้จะเป็นสัญญาณป้อนเข้าสู่ อี ซี ยู การปรับแต่งระบบจุดระเบิด หนึ่ง การตรวจฝาครอบจานจ่ายและสายไฟแรงสูง หนึ่ง ตรวจสอบสายหัวเทียน ให้ดูหมายเลขกำกับของแต่ละกระบอกสูบ ถ้าหมายเลขหายไปก็เขียนใหม่บนเทปแล้วติดบนสายหัวเทียนเป็นตัวกำหนดตำแหน่งของแต่ละหัวเทียน สอง ถอดสายหัวเทียนออก ระวังอย่าให้แกนกลางภายในสายไฟขาด อย่าดึงโดยตรงบนสายไฟ ให้บิดยางหุ้มฉนวนที่ขั้วเสียบเล็กน้อยในขณะถอดสายหัวเทียนออก สาม ถอดสายไฟแรงสูงออกจากคอยล์ ตรวจสอบการกัดกร่อนของเบ้าเสียบ สี่ ปลดคลิปล็อกฝาครอบจานจ่ายออก ถอดฝาครอบออก ตรวจสอบเกี่ยวกับรอยไหม้ของขั้ว การกัดกร่อน รอยร้าว และรอยขูดขีดต่างๆ ห้า ถอดสายไฟแรงสูงทีละเส้นในแต่ละครั้งออกจากฝาครอบจานจ่าย และตรวจสอบการกัดกร่อนของเบ้าเสียบและปลายขั้วเสียบ หก ตรวจสอบการขาดของแก่นกลางของสายไฟแรงสูง โดยการใช้โอห์มมิเตอร์และหมุนสวิตช์ไปที่ตำแหน่ง หนึ่งพัน บนสเกลสำหรับการวัดค่า เจ็ด ทำความสะอาดฝาครอบจานจ่ายและสายไฟ จากนั้นจึงใส่สายไฟแรงสูงกลับเข้าที่เดิม สอง การตรวจหัวเทียน หนึ่ง ให้ใช้ประแจบล็อกถอดหัวเทียน โดยคลายหัวเทียนแต่ละอันออกครึ่งรอบถึงหนึ่งรอบ สอง ใช้ลมเป่าไล่สิ่งสกปรกบริเวณโดยรอบหัวเทียน สาม ถอดหัวเทียนออกทั้งหมดแล้ววางบนโต๊ะเรียงตามลำดับกระบอกสูบ สี่ ตรวจดูจากสภาพหัวเทียน วิเคราะห์สภาพภายในกระบอกสูบ ห้า ทำความสะอาดเกลียวหัวเทียน โดยใช้แปรงลวดอ่อนถูไปมา หก ปรับระยะเขี้ยวหัวเทียนใหม่ โดยใช้เครื่องมือปรับตามค่าที่กำหนด เจ็ด ติดตั้งหัวเทียนเข้าที่เดิม หลังจากขันแน่นด้วยมือเปล่า ให้ใช้ประแจบล็อกขันหัวเทียนตามพิกัด สาม การบริการหน้าทองขาวของจานจ่าย หนึ่ง ถอดหน้าทองขาวออก เริ่มจากถอดสายไฟออกจากแขนหน้าทองขาว สอง คลายสกรูที่ยึดหน้าทองขาวอันที่ตึงอยู่กับที่ ถ้ามีสายดิน ขยับให้พ้นจากหน้าทองขาว
สาม ตรวจสอบชุดหน้าทองขาวเกี่ยวกับการฉีกขาดของสายไฟ การสึกหรอของบล็อกไฟเบอร์ การสึกหรอหรือการไหม้ของหน้าทองขาว
สี่ ถ้าชำรุดมากเปลี่ยนอะไหล่ ถ้าไม่มี ให้ทำความสะอาดและแต่งหน้าทองขาวใหม่ ห้า ทำความสะอาดลูกเบี้ยว ฐานจานจ่าย และชิ้นส่วนต่างๆด้วยผ้าชุบน้ำยาทำความสะอาด แล้วเช็ดให้แห้ง หก ตรวจการทำงานของกลไกปรับไฟแก่ แปด ตั้งระยะหน้าทองขาว เจ็ด ติดตั้งหน้าทองขาวเข้าที่เดิมด้วยขั้นตอนย้อนกลับกับการถอด เก้า หล่อลื่นจานจ่ายโดยใส่น้ำมันหล่อลื่นชนิดใสเล็กน้อย ตรงจุดที่มีการเคลื่อนไหว และทาด้วยจาระบีบางๆตรงบริเวณลูกเบี้ยว สี่ การถอดติดตั้งหัวนกกระจอก ฝาครอบจานจ่ายและสายไฟ หนึ่ง ถอดหัวนกกระจอกออกทำความสะอาดและตรวจสอบ สอง ใส่หัวนกกระจอกเข้าที่เดิม ต้องแน่ใจว่าหูของหัวนกกระจอกล็อกเข้าที่บนเพลาจานจ่าย ซึ่งควรสวมเข้าที่พอดีบนเพลาจานจ่าย สาม ใส่ฝาครอบจานจ่าย ต้องให้แน่ใจว่าหูของฝาครอบเข้าที่ในร่องพอดี และยึดฝาครอบให้คงที่ไว้และดันคลิปให้เข้าล็อก สี่ ใส่สายไฟแรงสูงเข้าที่ของแต่ละอัน